สวัสดีครับชาติพยัคฆ์ครับ
สวัสดีครับ ผมชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ
โอเคน้องอัปเดตผลการชั่งน้ำหนักวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็มาพอดีเป๊ะเลยครับร้อยยี่ห้าพอดีครับ ไม่ขาดไม่เกินครับ
อืม นี่คือรอบเดียวผ่านเลยไหมฮะ
รอบเดียวผ่านเลยครับ
โอ้เรียกว่ามาดีมากๆเลย การเตรียมตัวไฟต์นี้นี่ซ้อมมากี่สัปดาห์กี่เดือน
ก็ประมาณสองเดือนเต็มครับ ก็ไปเก็บตัวอยู่ที่ภูเก็ตอยู่ยี่สิบวันก็แล้วก็ขึ้นมาซ้อมกรุงเทพต่อเลยครับ
ถือว่าไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ที่เชื่อว่าหลายคนรอคอยแล้วก็เป็นไฟต์ที่เราก็น่าจะตั้งใจมากแหละเพราะว่ามันเป็นไฟต์ที่ชี้ชะตาเลยถ้าเกิดฟอร์มดีก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่รายการ
ครับ
ONE ใหญ่ รู้สึกกดดันไหมไฟต์นี้
ก็ไม่รู้สึกกดดันอะไรครับ ก็ผมก็ทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับ ก็แพ้ชนะก็อีกเรื่องหนึ่งครับ แต่ผมมั่นใจว่าผมจะดับซ่าน้องให้ได้ครับ
พูดถึงเรื่องดับซ่าเนี่ย เมื่อกี้เขาก็ฝากมาอยู่ว่า คุณมีจุดอ่อนอยู่ที่อยู่ที่คางครับผมแล้วเขาบอกว่าเขาจะซัดคางคุณให้ร่วงเลย คุณคิดว่าไงครับ
ก็ถ้าเขาคิดว่าเขาซัดคางผมไม่ร่วง ก็ลองให้เขาเดินเข้ามาดูครับ ผมก็มีเหมือนกันครับ
พูดถึงคู่ชกของเรานะครับ เห็นอะไรในตัวเขาที่เราคิดว่ามันเป็นแบบสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในอาวุธ
ก็น่าจะมีหมัดหมัดซ้ายอย่างเดียวครับหมัดเหวี่ยงของเขาครับ
อืม
ก็ลูกอื่นก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ
เรียกว่าเราเป็นนักชกที่ชอบสไตล์การต่อยของคู่ชกที่เดินเข้าหาหรือว่าหรือ
อะไรนะครับขออีกทีครับ
หมายถึงว่าคู่ชกของเราเราชอบแบบมวยชอบสไตล์เดินเข้าหาเราไหม
ก็ได้หมดครับ ก็แต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะไม่ให้เขาเดินเข้ามาผมครับ ผมจะไปเดิน ผมจะเป็นฝ่ายเดินเข้ามาเขาเองครับ
อืม
โอ้เรียกว่าพร้อมเปิดศึกว่าอย่างนั้นเลย
ครับ พร้อมเปิดศึกแน่นอนครับ
งั้นก็ตอบว่าพรุ่งนี้มันก็มีโอกาสไหมที่อาจจะเห็นคู่นี้เนี่ยซัดกันเดือดถึงขั้นอาจจะไม่ครบยกเกิดขึ้นในมุมมอง
ก็มีโอกาสได้เห็นครับ ถ้าโดนของผมจังๆ ก็มีโอกาสนำน็อกได้เหมือนกันครับ
แต่ว่าเท่าที่เห็นเนาะรูปร่างเราสัมภาษณ์เขาไปเมื่อก่อนนี้เห็นรูปร่างเนื้อตัวเขาใหญ่เหลือเกินกล้ามเนื้ออันนี้เห็นเห็นรูปร่างเขาแล้วยังครับส่วนตัว
ก็ ก็เห็นแล้วครับก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็เขาก็น่าจะเล่นวีดเล่นอะไรนี่ครับ
แต่เราก็มีลูกหนักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ได้ได้ดูการชกของเขามาก่อนนี่เห็นหรือเปล่าครับว่าเขามีจุดไหนที่น่ากลัวบ้าง
ได้ดูครับเขาก็มีหมัดอย่างเดียวครับ ที่น่ากลัวครับ
แล้ว
อย่างอื่นอย่างอื่นก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ
แล้ว
ก็ฟอร์มฟอร์มถ้าพูดถึงฟอร์มไวเขาก็ถ้าออกไวก็สเต็ปขาอะไรก็เขาก็ดีอยู่ครับ
แล้วพอพอจะเห็นจุดอ่อนเขาไหมครับ
ก็เห็นครับเขาก็มีจุดอ่อนเหมือนกันครับ ที่ต่อยมาเขาก็ยังไม่ได้โดนครับ แต่พรุ่งนี้ขอแค่เขาได้โดนของผมก็มีโอกาสเหมือนกันครับ
โอเคน้องสุดท้ายครับฝากอะไรถึงแฟนมวยที่รอเชียร์พรุ่งนี้เรา
ก็ฝากถึงพี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศและ FC ชาติพยัคฆ์ศักดิ์ตูนครับพรุ่งนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ ครับ
โอเค
จ่อมาหลายไฟต์แล้วนะ ก็ขอให้พรุ่งนี้เราโชคดีนะครับ
ครับ
โอเคครับโชคดีครับ
น้องครับ
ขอให้พรุ่งนี้ได้สัญญาครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เต็มที่ครับ ให้เขาพูดถึงผลชั่งน้ำหนักวันนี้เป็นไงบ้างครับ
Mm, tell us about the, the result of the weight and hydration today.
Yeah, I make hydration and uh, waiting. Alhamdulillah.
ก็ทำน้ำหนักอยู่อยู่ภายใต้ภายใต้เกณฑ์ก็คือผ่านค่ะ
อืมพูดถึงเกมการชกแน่นอน เป็นไฟท์ที่หลายคนรอคอยกับการตัดเชือกกับทางด้านชาติพยัคฆ์ที่ว่าจะมีโอกาสเข้าสู่รายการ ONE ใหญ่
อืม
เขามีความรู้สึกยังไงบ้างกดดันไหมครับในไฟต์นี้
Okay, like uh, this this fight versus Chat Payak is is the fight that um, Thai people and all the fans uh, are looking forward to. And then like uh, there's a rumor saying like uh, like there are potential of the winner go to ONE championship. So what is uh, what is your preparation and what do you think about the fight?
Yeah, I'm ready for fight. I'm ready for war. Uh, see you tomorrow.
ก็พร้อมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พร้อมสำหรับทำศึกสงครามพรุ่งนี้ก็เจอกันครับ
พูดถึงคู่ชกเราอย่างชาติพยัคฆ์เขาเห็นฟอร์มการชกของทางชาติพยัคฆ์เอง เขาประเมินคู่ชกยังไงบ้าง
Um, please tell us a bit about uh, Chat Payak. Have you ever studied your opponent? Please tell us a bit how do you see?
Yeah, I see his fight. He's good. He have a 7-0. Uh, he's strong po- opponent, but he doesn't fight with uh, any. Uh, everyone he fighter like everyone Thai, but he doesn't fight with me right now.
คือยังไง uh, one more time sorry
Yeah, he's good opponent. He's strong. I see many fight for him.
อืม
Yeah, uh, I'm ready for this fight, of course, and uh, that's it. Yeah.
ก็คือเขาบอกว่าแน่นอนว่าเขาได้ศึกษามาอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าชาติพยัคฆ์ก็ค่อนข้างเอ่อชกค่อนข้างดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเองก็พร้อมแล้วที่จะเจอกับชาติพยัคฆ์พรุ่งนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้บอกอะไรเป็นพิเศษ
คิดว่าคิดว่าชาติพยัคฆ์เนี่ยจะแตกต่างจากนักมวยนักมวยไทยที่เขาเคยเจอมามามาก่อน
Um, what do you think like uh, Chat Payak differentiate comparing to the other Muay Thai athletes that you compete with?
What? Uh,
What is his differentiation? I mean, comparing to the Muay Thai athletes that you used to compete with.
What uh, I wanna fight with him?
Uh, no, no, no. What is different uh, between like you competing with him and you competing with another Muay Thai athlete?
Ah,
Mm.
he everyone he don't he fight uh, his opponent before he not good chin and like uh, he fights easy not same me I know myself.
โหลดเลยพี่ปอ
เขาบอกว่า
กำลังงงอยู่
บอกว่านักมวยไทยคนอื่นเขาที่ว่าคางคางจะไม่ค่อยแข็งแรง
เออคนอื่นเขาคางมันไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขาบอกเขาบอกเขาบอกว่าเขาบอกว่าจุดอ่อนของชาติพยัคฆ์ก็คือแบบว่าคาง
ใช่ซึ่งเขาบอกว่า ชา
มันคางไม่ค่อยแข็งแล้วก็
ลำ ตัว
You mean ชาติพยัคฆ์ is not a good chin
Yeah.
right
ใช่
อืม
You mean the, the weak point of Chatpia is chin
chin
and uh,
Inshallah.
comparing to the other athletes
Yeah.
ก็คือก็คือ
โอเคก็ก็คือถ้าเกิดเทียบกับนักกีฬามวยไทยคนอื่นๆเนี่ยเขาบอกว่าจุดอ่อนของชาติพยัคฆ์ก็คือคือคาง
พูดถึงผลการแข่งขันพรุ่งนี้ส่วนตัวเขามองว่ามันมีโอกาสที่จะไม่ครบยกเกิดขึ้นสูงไหมหรือว่าเขามีโอกาสที่จะชนะมากน้อยขนาดไหน
Um, tell us the prediction of the fight tomorrow. Do you think it's gonna win like uh, before the round three or by knockout or anything? Please tell us a bit.
Uh, it's fighting. Uh, we don't know if we want we win like uh, KO or three, but we wanna sh- show the fan uh, like Muay Thai. We wanna show like real Muay Thai tomorrow.
ก็มันเป็นการแข่งขันเนาะซึ่งเขาก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะจบยังไงอะไรเงี้ยอาจจะเป็น KO หรืออาจจะจบไม่ครบยกอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นก็ลองดูต้องรอดูวันพรุ่งนี้
อ่าคิดคิดว่าคิดว่าถ้าสมมติว่าถ้าถ้าสมมติว่าได้สัญญาวันวันใหญ่ไปมีใครหมายไว้ในใจไหมครับผม
If um, you got like a, a contract with the one championship, um, who do you think like is your first opponent?
Uh, I don't care. I fight anyone.
อืม
Uh, I don't care. Up to Mr.
One championship
Chatri.
โอเค ก็ไม่ได้คิดถึงใครเป็นพิเศษอะนะคะ ก็คือว่าจริง ๆ เขามองว่าเขาก็ยินดีที่จะที่จะแข่งกับทุกคนอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับพี่ชาตรี
ไม่มีแบบพวกแบบเอ่อเฟรดดี้เฟรดดี้เฟรดดี้โจฮันโจโจฮันเอสตูปินันอะไรเงี้ย
Any names that you can think of?
Uh, I, I don't care, uh, Freddie or John.
Freddie is okay.
Uh,
Okay.
I don't care.
เขาไม่แคร์ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่
Everyone.
แล้วมีมองไปถึงแชมป์ไหมมีมองไปถึงแชมป์
ว่าจะเป็น Have you looked up to the to become a champion?
Of course, I'm coming here become champion and to give uh, to become champion. Yeah.
ก็แน่นอนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขามาแข่งขันใน ONE แน่นอนเขาสิ่งเป้าหมายของเขาก็คือการได้เป็นแชมป์ครับ
แล้วก็
โอเค
สุดท้ายนี้มีอะไรฝากถึงแฟนมวยชาวไทยบ้างไหมครับผม
Anything um any message to Thai fan?
ขอบคุณครับ Thai fans. Thank you so much uh, for all Thai fans. See you tomorrow.
ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้
Thank you
Good luck for tomorrow.
โหลดมาก
Inshallah.
Damn you look different dog.
โหลดมาก ๆ